เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน การเงินยังยิ้มได้ คนเกิดวันอาทิตย์ ดวงยังดี มีแนวโน้มที่จะรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง คุณจะหาเงินได้ปริมาณมาก เงินจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เรื่องของการงาน ปริมาณงานในช่วงนี้ต้นเดือนค่อนข้างมาก ทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างหนัก แต่ดวงจะดีขึ้น ขอให้คุณอดทนไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่างฝ่ายต่างทุ่มเทกับงานของตัวเองอย่างเต็มที่ จนลืมเรื่องของความรักไปเสียสนิท ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพัก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์รับทรัพย์แบบหนักๆ จากความอุตสาหะหมั่นเพียรของตัวเอง แต่ดวงมีเกณฑ์พบกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ถ้าวางแผนการเงินดีแล้วก็ไม่มีปัญหา เรื่องของการงานถือได้ว่างานช่วงนี้ของคุณขาขึ้นเลยทีเดียว มีงานเข้ามาเรื่อยๆ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมานานแสนนาน ตอนนี้คุณจะได้พบกับความสำเร็จที่รอคอยสักที เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีโอกาสที่จะวางแผนอนาคตครอบครัวไปด้วยกัน ส่วนคนโสดมีคนเข้ามารักมาชอบแต่ยังไม่มีใครโดนใจคุณเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน การเงินบอกได้เลยว่าช่วงนี้ดาวรุ่งพุ่งแรงเกินคาด หากคนเกิดวันอังคารทำงานหลายอย่างแล้ว ก็จะมีโอกาสรับทรัพย์แบบรัวๆ เรื่องของการงาน การงานดวงดี ดวงชะตาของคุณดีขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับงานที่มอบหมายใหม่ พร้อมกับความเหน็ดเหนื่อย แต่ต้องเดินทางสู้ต่อไป เพราะผลลัพธ์ที่ได้ดีต่อใจอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักดูเหมือนแข็งแกร่งแต่ลึกๆข้างในเปราะบางมาก ส่วนคนโสดตอนนี้อยู่ดีๆก็มีคนพยายามเข้ามาพูดคุยทำความรู้จัก ซึ่งมีโอกาสจริงๆถึงขั้นกลายเป็นความรักในอนาคตได้สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินรวยแน่ไม่ต้องสงสัย เพราะเหตุผลที่คุณขยันในตอนนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วทำให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะสมหวังในหน้าที่การงานของคุณอย่างมาก หน้าที่การงานเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์เหนียวแน่นมากๆ ไม่มีใครมาทำให้สั่นคลอนได้ส่วนคนโสดตอนนี้ค่อนข้างเนื้อหอม กระไดบ้านไม่แห้ง มีแววว่าจะได้พบรักแท้กับผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่า สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินตอนนี้การเงินของคุณปังสุดพลังช่วงนี้เป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวฐานะทางการเงินดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ขอให้วางแผนการเงินให้ดี เพราะรายจ่ายของคุณก็ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันของการงานมีโอกาสที่จะสำเร็จในหน้าที่การงานที่คุณรับผิดชอบอยู่ แม้ว่าจะเหนื่อยเพราะลงมือทำด้วยตัวเองทุกอย่าง แต่ผลลัพธ์ก็ออกมาดีเกินคาดหวังไว้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมักคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิตก็ตาม ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่นิสัยดี น่ารักและจริงใจด้วยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณดวงดีขาขึ้น เงินเข้ามาทะลักเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย หากจะลงทุนมีโอกาสงอกเงยดี เรื่องของการงานพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอีกครั้ง อุปสรรคปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจะรักและเข้าใจกันมากขึ้น เพราะช่วงเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้คุณรู้อะไรหลายๆอย่าง ส่วนคนโสดตอนนี้คุณอาจจะได้สละโสดในเร็ววัน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาจำนวนมาก แต่ก็มีรายจ่ายมากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานงานดีๆเข้ามาให้คุณท้าทายความสามารถ เรื่องร้ายๆจะกลับกลายหายไปอีกครั้ง หลังจากที่คุณอดทนมาเนิ่นนาน ตอนนี้ทุกอย่างก็กำลังจะลงตัวแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเข้าใจกันมากขึ้น มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น ส่วนคนโสดจะได้สละโสดกระโดดลงจากคานก็งานนี้แหละ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ